คลิปนี้เป็นการชี้แจงหลักเกณฑ์และแนวทางการพิจารณารางวัลคุณภาพการให้บริการของกรุงเทพมหานคร
โดยกองพัฒนาระบบราชการกรุงเทพมหานคร สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการกรุงเทพมหานคร
โครงการมอบรางวัลคุณภาพการให้บริการของกรุงเทพมหานคร
ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีตั้งแต่ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อให้หน่วยงานเห็นความสำคัญของการพัฒนาและปรับปรุงคุณภาพการให้บริการ
เป็นการเชิดชูเกียรติให้กับหน่วยงานที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาคุณภาพการให้บริการให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น
ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีการปรับปรุงระเบียบกรุงเทพมหานคร ว่าด้วยรางวัลคุณภาพการให้บริการของกรุงเทพมหานครพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก
โดยกำหนดประเภทรางวัลเพิ่มเติมแบ่งออกเป็นสามประเภท คือ หนึ่ง ประเภทกระบวนงาน สอง ประเภทนวัตกรรมการให้บริการ สาม ประเภทการมีส่วนร่วม
เงื่อนไขการเสนอผลงานประเภทกระบวนงาน เป็นผลงานการพัฒนาการให้บริการโดยนำหลักการแนวคิดและเทคนิคมาประยุกต์ใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการและเป็นผลงานที่หน่วยงานพัฒนาจนสำเร็จ นำไปใช้แล้วจริงไม่น้อยกว่า หก เดือนนับถึงวันสิ้นสุดการเสนอผลงาน
และไม่เป็นผลงานที่หลายหน่วยงานได้ดำเนินงานแล้ว หรือถ้ามีรูปแบบคล้ายหน่วยงานอื่น ต้องเป็นการต่อยอดพัฒนาให้ดีขึ้น
เงื่อนไขการเสนอผลงานประเภทนวัตกรรมการให้บริการ เป็นผลงานที่เกิดจากความคิดริเริ่มขึ้นใหม่หรือความพยายามของหน่วยงานเช่นการนำเทคนิคการบริหารจัดการเครื่องมือหรือหลักการใหม่มาใช้ทำให้เกิดงานบริการหรือผลิตภัณฑ์
หรือรูปแบบการให้บริการใหม่ เป็นผลงานที่คิดมาแล้วไม่เกิน สาม ปี นำไปใช้แล้วจริงไม่น้อยกว่า หก เดือนนับถึงวันสิ้นสุดการเสนอผลงาน เงื่อนไขการเสนอผลงานประเภทการมีส่วนร่วม เป็นกระบวนการที่ประชาชนผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียหรือผู้ที่เกี่ยวข้องได้รับรู้แลกเปลี่ยนข้อมูล ร่วมแสดงความคิดเห็นเป็นผลงานที่คิดมาแล้วไม่เกิน สาม ปี นำผลงานไปใช้แล้วจริงไม่น้อยกว่า หก เดือนนับถึงวันสิ้นสุดการเสนอผลงาน
เกณฑ์ในการประเมินรางวัลมีสองส่วน ส่วนที่หนึ่งกระบวนการจัดการเพื่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพการให้บริการคะแนนเต็ม หกสิบ คะแนน ส่วนที่สองผลลัพธ์ของการพัฒนาคุณภาพการให้บริการคะแนนเต็ม สี่สิบ คะแนน
ส่วนที่หนึ่งคะแนนเต็ม หกสิบ คะแนน แบ่งการให้คะแนนเป็น สี่ ข้อ ข้อละ สิบห้า คะแนนโดยพิจารณาจาก การเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการหรือการมีส่วนร่วม การให้บริการที่มีคุณภาพ การเปลี่ยนแปลงระบบบริหารจัดการ การเสนอแนวคิดใหม่
ส่วนที่ สอง คะแนนเต็ม สี่สิบ คะแนน แบ่งการให้คะแนนเป็น สี่ มิติ มิติละ สิบ คะแนนโดยพิจารณาจาก มิติด้านความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของการปรับปรุงการให้บริการหรือการมีส่วนร่วม มิติด้านคุณภาพและประสิทธิภาพในการให้บริการหรือการมีส่วนร่วม มิติด้านความคุ้มค่า มิติด้านการพัฒนาที่ยั่งยืนและภาพลักษณ์องค์การ
แนวทางการตรวจประเมินมี สาม ขั้นตอน ขั้นตอนที่ หนึ่ง สำนักงานกกตรวจสอบความถูกต้องสมบูรณ์ในการจัดทำรายงานผลการดำเนินการของหน่วยงานในเบื้องต้น ขั้นตอนที่ สอง คณะกรรมการพิจารณารางวัลตรวจสอบเงื่อนไข และการนำเสนอผลงานในแต่ละประเภทรางวัล ถ้าเป็นไปตามเงื่อนไข การเสนอผลงานหน่วยงานจะได้รับการตรวจประเมินในขั้นตอนที่ สาม ต่อไป ขั้นตอนที่ สาม เป็นการตรวจพื้นที่การปฏิบัติงานจริงของหน่วยงาน
เกณฑ์การพิจารณารางวัลคุณภาพแบ่งเป็น สาม ระดับคือ ระดับดีเด่น ระดับดี และระดับชมเชย หน่วยงานที่ได้รับรางวัลในแต่ละระดับจะได้รับเงินรางวัลพร้อมโล่รางวัล แบบฟอร์มในการสมัครมีด้วยกัน สาม แบบ แบบฟอร์มที่ หนึ่ง ใบสมัครรางวัลคุณภาพการให้บริการของกรุงเทพมหานคร แบบฟอร์มที่ สอง ประเมินลักษณะของผลงานที่สมัครขอรับรางวัลเบื้องต้น และแบบฟอร์มที่ สาม รายงานผลการดำเนินการ
แบบฟอร์มที่ หนึ่ง ใบสมัครรางวัลคุณภาพ การให้บริการของกรุงเทพมหานคร หน่วยงานต้องใส่เครื่องหมายถูกเพื่อเลือกประเภทรางวัลที่หน่วยงานต้องการสมัครเพียงหนึ่งประเภทรางวัล โดยกรอกข้อมูลชื่อผลงานและรายละเอียดของหน่วยงานให้ครบถ้วน แบบฟอร์มที่ สอง แบบประเมินลักษณะของผลงานที่สมัครขอรับรางวัลเบื้องต้น แบ่งตามประเภทรางวัลเป็น สาม แบบฟอร์ม หน่วยงานต้องเลือกกรอกแบบฟอร์มตามประเภทรางวัลที่หน่วยงานต้องการจะส่งผลงานเท่านั้น โดยใส่ชื่อผลงานชื่อหน่วยงาน ใส่เครื่องหมายถูกในช่องคุณสมบัติให้ครบทุกข้อ และอย่าลืมกรอกข้อมูลเพิ่มเติมในช่องการนำผลงานไปใช้แล้วจริงตั้งแต่วันที่เท่าไรด้วย
แบบฟอร์มที่ สาม แบบรายงานผลการดำเนินการ หน่วยงานต้องเขียนสรุปเนื้อหาของผลงานโดยย่อ ความยาวไม่เกิน สี่ หน้ากระดาษ เอ สี่ ใช้ตัวอักษรไทยสารบัญ พี เอส เค ขนาดฟอนต์ สิบหก ครอบคลุมหัวข้อตามที่กำหนด และเขียนรายละเอียดของผลงานตามหัวข้อที่แบบฟอร์มกำหนดคือ หนึ่ง ปัญหาและสภาพการปฏิบัติงานเดิม ก่อนที่จะริเริ่มการปรับปรุง สอง ผู้นำเสนอแนวทางการแก้ปัญหาผู้ดำเนินการ และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของการดำเนินการ สาม ผลงานที่เป็นความคิดริเริ่มในการพัฒนาคุณภาพการบริการ สี่ กลยุทธ์ที่นำมาใช้ให้การพัฒนาบริการประสบผลสำเร็จ
ห้า ทรัพยากรที่ใช้ในการดำเนินการ หก ขั้นตอนสำคัญในการพัฒนาการบริการและการนำไปปฏิบัติ เจ็ด ปัญหาอุปสรรครวมถึงวิธีการบริหารจัดการ แปด ประโยชน์ที่ได้รับจากการดำเนินการพัฒนาบริการ เก้า การสร้างความยั่งยืนและการขยายผลไปยังหน่วยงานหรือส่วนราชการอื่นๆ สิบ บทเรียนที่ได้รับจากการดำเนินการพัฒนาบริการ
ส่งผลงานในรูปแบบไฟล์ พี ดี เอฟ และไฟล์ Word ที่อีเมล bestpracticebma at gmail dot com
และผลงานจำนวน สิบห้า เล่ม มาที่สำนักงานกก สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์สำนักงานกก
หรือเว็บไซต์กองพัฒนาระบบราชการกรุงเทพมหานครสำนักงานกก
หรือเว็บไซต์กองพัฒนาระบบราชการกรุงเทพมหานครสำนักงานกก
หรือโทรศูนย์สอง
หรือโทรศูนย์สองสองสองหกสามเจ็ด
สองสองหกสามเจ็ดสี่ห้า
สี่ห้า
หรือโทรหนึ่งเจ็ดสี่แปด
หรือโทรหนึ่งเจ็ดสี่แปด